ดีค่ะ ยายจำลองก็สิมาตำพริกเด้อ ไอ้พริกกับอัน ตะไคร้ สิคั่วกบ อันนี้กบสับแล้วสับละเอียดแล้ว สิคั่วกบเด้อ มากินคั่วกบนำกัน วิธีวิธีทำคั่วกบ ตำพริกตำตะไคร้ หอมแดงใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แต่ตะไคร้ขาดบ่ได้ <coughs> ตะไคร้ขาดบ่ได้พี่น้อง เพราะกบว่าปลามันคาวเนาะ <coughs> ตำพอหยาบๆเลยยายบ่ตำละเอียดหลาย เนี่ย ตำส่ำนี้ เอามาใส่หม้อ ไปคั่วบัดนี้ ใส่น้ำปลาร้าใส่ผงชูรสเข้าไป คั่ว อืม มาเบิ่ง วิธีทำกับข้าวนะคะ นี่คั่วกบไม่ทำเยอะหรอก ยายจำลองกินคนเดียว ลูกเขากินเนื้อกินอะไรเขา เขาอยากกินกบกับยาย น้ำปลาร้าใส่เข้าไป หนึ่งทัพพี คั่วให้มันแห้งๆพี่น้อง คั่วโดนแน่เนาะแล้วพวกกบนี่ยายเจอคั่วโดน กบ ปลาก็พอดีมันสุกแต่ว่ากบยายก็ต้องมันเปื่อยบ่เป็นง่าย ยายก็ต้องต้มจนว่ากะว่ามันเปื่อย เขาลวกๆยายก็บ่เอาเดะ คันพวกเนื้อแม่นอยู่ดอกเนี่ย คั่วบ่โดนยายก็กินแล้วลาบแล้ว คั่วลาบแล้วคั่วบ่โดน ลาบเนื้อ คั่วกบต้องคั่วโดนโดน คั่วให้มันมั่นใจ อืม คั่วจนมันแห้งพี่น้อง ก็จะเติมน้ำลงจักหน่อยบัดนี้ บ่แม่นอ่อมเดะ อ่อมมันก็สิใส่ผัก อันนี้คั่ว คั่วแห้งๆ คั่วสับๆ ยามเรากินก็จ้ำเอา ยายบ่มักคุย ยายก็สิจ้ำอันนี้ คือลาบ ผงชูรสนี่ก็ใส่ไว้จักหน่อยพี่น้อง อย่าใส่หลาย ใส่หลายมันก็บ่แม่นแซ่บหลาย หลายมันก็สิเกินแซ่บ เนี่ยกำลังหอมขึ้นมาเลย สับให้ละเอียด คั่วออกให้สะอาด ล้างให้สะอาดแล้วก็สับ หม้อเดือดพี่น้อง <coughs> อันคั่วคั่วกบกบนี่ ต้องให้มันสิเผ็ดเผ็ดมันจั่งบ่คาว ใส่ตะไคร้หลายหลายดับกลิ่น พวกกินกบกินปลา <coughs> นี่คั่ว กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ ถ้ามีใบมะระเนาะ ใบมะระขี้นก เอามาใส่ยายมักมักเด้อ แซ่บ ใส่ใบมะระขี้นก ฝานหอมแดงลงไปจักหน่อย ใส่หอมแดงนำ <coughs> คั่วจนว่าน้ำแห้งจักหน่อยพู้นล่ะพี่น้อง เหลือน้อยน้อย คล้ายๆเราผัดนะ แต่เราบ่ได้ใส่น้ำมัน ผัดก็ใส่กะเพรา อันนี้ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักนางตู่ คล้ายๆผัดกบล่ะพี่น้อง แต่บ่ได้ใส่น้ำมัน อันนี้ใส่ปลาร้า ผัดก็ต้องใส่น้ำปลา ใส่น้ำมันหอย เครื่องปรุงคนละแบบกับผัด แต่ก็คล้ายกัน หาคอนเทนต์เด้อพี่น้องเอ้ย หาคอนเทนต์เฮ็ดกับข้าว ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็กิ่งมาไผอยาก มีใบมะระนี่ โอ้ย สุดยอดเลย นี่ก็ผักนางตู่เด้อนี่เด้อ ผักนางตู่บ่หลาย สิบบาทหนึ่ง สิบบาท หน้าบ้านยายก็ปลูกไว้บ่ได้ นกจิบนกจอกกินหมด ผักอีตู่ผักนางตู่นี่ <coughs> ยายก็สิใส่ผักนางตู่ลงไปเด้อ แล้วเด้บัดนี้ พร้อมเสิร์ฟเด้บัดนี้ แห้งแล้ว คั่วแห้งแล้วพี่น้อง คั่วกบ หมกหม้อ หมกหม้อก็ว่าได้ คั่วกบก็ว่าได้ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนจ้า